สวัสดีค่ะ จากเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้นะคะมะนาวมารีวิววิธีการใช้งานรถ City รุ่น SCVT นะคะ แน่นอนเดี๋ยวเราเริ่มจากกุญแจรถยนต์ก่อนนะคะ หน้าตากุญแจรถยนต์จะเป็นแบบนี้ ก็มีปุ่มล็อกรถนะคะปลดล็อกรถแล้วก็เปิดฝาท้ายกระโปรงรถนะคะ เราพกกุญแจดอกนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ ที่บริเวณทางด้านขวามือ แต่ตอนนี้คือมะนาวสตาร์ทรถยนต์แล้วนะคะ หน้าตาก็เลยจะเป็นอย่างนี้ แล้วพิเศษวันนี้นะคะ ก็คือมะนาวจะรีวิวนะคะ วิธีการใช้งานของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ที่มะนาวแถมเพิ่มเติมให้ลูกค้านั่นเอง แถมเพิ่มเติมในรุ่น S นะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากแผงประตูด้านคนขับก่อนนะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะมะนาวรีวิววิธีการใช้งานรถนะคะ ซึ่งสำหรับ City รุ่น S ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับรุ่น S นะคะ จะไม่มีปุ่มพับกระจกนะคะ จะไม่มีปุ่มพับกระจก ก็จะมีเฉพาะปุ่มนะคะที่ ปรับนะคะ ปรับกระจกด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แต่การปรับเนี่ยเป็นการปรับไฟฟ้านะคะ ก็สามารถปรับซ้ายขวานะคะ บนล่างได้เลย ถ้าเราจะปรับทางด้านกระจกทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็ให้ดันมาที่ด้านซ้ายนะคะ ที่ปุ่มเขียนว่าเป็นตัว L อะค่ะ เนาะก็ดันมาซ้ายสุดนะคะ แล้วก็ปรับเสร็จดันมาไว้ที่บริเวณตรงกลาง ถ้าจะปรับกระจกด้านขวาก็ดันไปขวาสุดค่ะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้ล็อกรถค่ะ ปุ่มล็อกกระจกทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น SCVT นะคะ กระจกด้านคนขับนะคะ จะขึ้นลงออโต้ ถัดมานะคะบริเวณที่เปิดฝาถังน้ำมันมองเห็นไหมคะ บริเวณที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ที่บริเวณนี้เลย ที่มีรูปถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ ที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ จะอยู่บริเวณถัดไปเลย วิธีการเปิดให้ใช้วิธีการงัดอย่างนี้เนาะค่ะ มานะคะ ระบบ VSA นะคะ VSA มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกันเลย ตรงนี้นะคะ VSA ก็จะช่วยควบคุมในเรื่องของการทรงตัวของรถยนต์นะคะ ให้เข้าโค้งได้อย่างราบรื่นนั่นเอง เหนือขึ้นมาจาก VSA ก็จะเป็นปุ่ม Start นั่นเองนะคะ แล้วก็เรามาดูที่ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสำหรับรุ่น S นะคะ จะไม่ได้ถูกหุ้มด้วยหนังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ มีอะไรบ้าง ก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แบบว่าเปิดเพลงถัดไปก็ได้ แล้วก็จะมีปุ่มนี้ ที่ช่วยควบคุมแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นของโหมดนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ถ้าเราจะแบบ เขาเรียกว่าอาจจะเปลี่ยนโหมดในการฟังเพลง อาจจะไปฟังวิทยุนะคะ AM FM นะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX ได้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องเสียงที่มะนาวแถมให้ลูกค้าเนาะก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้วพร้อมกับเวลาที่เราถอยหลังนะคะ ใส่เกียร์ R ก็จะมีกล้องสองภาพด้านหลังให้ด้วย สามารถบลูทูธได้นะคะบลูทูธ HDMI ก็ได้นะคะ โอเค ปุ่มถัดมานะคะ จะเป็นปุ่ม รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ ปุ่มนี้รับเนาะ ปุ่มนี้วางสายนะคะ ถัดมาบริเวณ สวิตช์ก้านไฟหน้านะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีไฟหรี่นะคะ หมุนแป๊กหนึ่งเป็นไฟหรี่ พอเราหมุน1แป๊กนะคะ ความสว่างของหน้าจอเครื่องเสียงก็จะปรับลดลงให้ด้วยเช่นกัน นะคะ ถัดมาไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืน ก็คือหมุนอีก1แป๊กนั่นเอง คันนี้ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ ฉะนั้น ที่บริเวณ สวิตช์ก้านไฟก็จะไม่มีที่เปิดไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าเราจะเปิดไฟสูงก็ผลักออก เปิดไฟเลี้ยวซ้ายผลักขึ้น เปิดไฟเลี้ยวขวาผลักลงนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย สำหรับไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันไฟ daylight จะติด ตลอดนะคะ ในเวลาที่เราสตาร์ทรถยนต์แล้วก็จะดับก็ต่อเมื่อที่เราดับเครื่องยนต์นั่นเอง ถัดมานะคะ แน่นอนมะนาวแผ่นกล้องมาอยู่ตรงนี้ก็คือ จะเป็นมาตรวัดนะคะ มาตรวัดในรุ่น S นะคะ จะเป็นไฟสีขาวแบบนี้เลย วงกลมด้านซ้ายมือนะคะ เป็นการวัดรอบของเครื่องยนต์ ด้านขวามือก็จะเป็นการวัดความเร็วของรถยนต์นั่นเอง บริเวณตรงกลางนะคะ ตัวเลขตรงนี้บอกเวลานะคะ เลข7เลขกิโลรวมนะคะทริป A นะคะ ก็เป็นการจับระยะทางที่เราจะวิ่งนั่นเอง ซึ่งสามารถจับได้ทั้งทริป A และทริป B วิธีการปรับตั้งค่าทั้งเวลานะคะ แล้วก็รีเซ็ตค่าทริป A ทริป B สามารถทำการกดได้ที่บริเวณปุ่มนี้นะคะ นะคะจะมีคำว่า trip กับคำว่า clock อยู่ แล้วก็กดนะคะ ถ้าเราต้องการรีเซ็ตค่านะคะ ให้กดค้างไว้ค่ะ trip A ก็จะรีเซ็ตค่าเป็น 00 แล้วก็สำหรับ range นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าณขณะนี้ที่เรามีน้ำมันอยู่ในถังอะค่ะ สามารถวิ่งไปได้อีกกี่กิโล เราสามารถดูได้ที่จำนวนตัวเลขตรงนี้เลย ถัดมาถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะคะ AVG จะเป็นค่าเฉลี่ยกรณีที่เราขับรถอยู่เนี่ย ถ้าเราอยากทราบค่ะว่ารถเราเนี่ยกินน้ำมันไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ สามารถกดดูได้ที่ปุ่มนี้ได้เลย แต่ต้องกดมาที่หน้าตาแบบนี้นะคะ trip B เหมือนกันก็สามารถจับระยะทางได้เช่นเดียวกันเหมือน trip A เลย ถ้าเราจะรีเซ็ตนะคะ ก็คือกดค้างไว้เลยแบบนี้นะคะ กดค้างไว้เนี่ยค่ะ มาตรวัดก็จะเปลี่ยนเป็น00ทันทีสำหรับหน้านี้นะคะ กรณีที่เราจะมีการเข้าเช็คระยะนะคะ ก็จะมีจำนวนตัวเลขปรากฏที่หน้านี้ พร้อมกับรูปประแจนะคะ แล้วก็จะมี A กับ B สลับกันไปนะคะ ตามระยะ ถัดมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งนาฬิกานะคะ ตอนนี้มะนาวตั้งให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ เป็น 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เวลาก็ตามนี้เลย ถัดมานะคะ ตัว P ก็คือตำแหน่งเกียร์นั่นเอง ตอนนี้เข้าอยู่ที่เกียร์ P นะคะ เกียร์จอด มาตรวัดก็จะขึ้นแบบนี้นะ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอก 27 องศานะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นในส่วนของระดับน้ำมันที่มีอยู่ในถังค่ะ ส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็นบอกเหมือนกับว่าค่าเฉลี่ยเวลาที่อัตรานะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะขึ้นแบบว่าเหมือนเรียลไทม์ค่ะ ที่อยู่บริเวณตรงนี้ ถัดมานะคะสำหรับไฟสีแดงๆ รูปที่เป็นสัญลักษณ์ตกใจตรงนี้ก็คือจะเป็นเบรกมือนั่นเอง ก็คือตอนนี้มะนาวดึงเบรกมือนะคะ เดี๋ยวเราทำการปลด ในการปลดต้องเหยียบเบรกด้วยนะคะ แนะนำให้ save ตัวเองไว้ตลอดเวลาเนาะ เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ก็จะหายไปสำหรับสีแดงๆตรงนี้เช่นเดียวกัน ก็คือตอนนี้ไม่ได้คาด belt อยู่นะคะ ถ้ามะนาวคาด belt ก็จะหายไปเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ การปัดน้ำฝนง่ายๆเลย ถ้าเราผลักขึ้นค่ะ ก็จะอยู่ในตำแหน่ง การปัดน้ำฝนนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ใช้งานเหมือนปกติทั่วไปเลย ถ้าเราต้องการปัดน้ำฝนแบบว่าปัดขึ้นนะคะ เพียงหนึ่งครั้งก็ดันขึ้น ถ้าเราจะต้องการให้เขาทำงานอัตโนมัติก็ผลักลงมานะคะ ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้เลย เครื่องเสียง หน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว ใช้งานง่ายค่ะ เป็นภาษาไทยด้วย เนี่ยค่ะก็จะมีเมนู Media HDMI โทรศัพท์นะคะ การตั้งค่า ถ้าเราต้องการตั้งค่านะคะ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าบลูทูธได้ ทัชสกรีนได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย บริเวณเสียบสายชาร์จจะอยู่บริเวณนี้นะคะ สายชาร์จ USB ถัดมานะคะ บริเวณ แอร์นะคะ แอร์ในรุ่น City S นะคะ จะไม่มี Air Auto นะคะ Air Auto จะเริ่มมีตั้งแต่ City รุ่น V ค่ะ แต่ใน City S นะคะ เขาก็มี Max Cool มาให้ นั่นหมายความว่า คือแบบถ้าเราจอดรถตากแดดร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาปุ๊บกด Max Cool ทุกอย่างนะคะ บอกแล้วว่า Max Cool ก็คือแบบเย็นสุดเย็นจัดเลยนะคะ ก็เขาก็จะปรับอุณหภูมินะคะ ให้เย็นลงแบบต่ำสุด แล้วก็เพิ่มพัดลมแอร์ค่ะ ให้แบบฉ่ำสุด ซึ่งสามารถปิดเปิดได้ที่ปุ่มนี้นะคะ on off แล้วก็เลือกโหมดของช่องแอร์ได้เลยนะคะ ว่าเราจะให้แบบ ไปทางไหนก็ได้นะคะ ว่าจะให้ลงให้ออกไปทางช่องไหน แล้วก็มี AC ปุ่ม AC นะคะ ปุ่ม AC ต้อง on นะคะ ถึงจะเย็นเนาะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะที่มีไฟติดอยู่ เรียกว่าเหมือนกับว่าเราใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถค่ะ ไล่ฟ้าด้านหน้า ไล่ฟ้าด้านหลังนะคะ สำหรับช่องนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟสำรอง ช่อง USB 1 ช่อง USB 1 ตำแหน่งนะคะ ที่มีมากับรถนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ยังมีแบบว่าช่องให้เราแบบว่าอาจจะวางโทรศัพท์นะคะ หรือว่าอาจจะชาร์จโทรศัพท์แล้วก็วางไว้ที่บริเวณนี้ได้เลย มีบริเวณที่วางแก้วน้ำนะคะ 2 ตำแหน่งด้านหน้า สำหรับรุ่น S ก็ถือว่าฟังก์ชันครบครันเหมือนกัน ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ Honda เรามีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ ทุกรุ่นเลย มี Idle Stop นะคะ Idle Stop ก็คือเวลาที่เขาทำงานนะคะ รอบเครื่องของเราอะค่ะ จะเขาเรียกว่าจะเดินรอบเครื่องยนต์ในรอบเดินเบา เขาเรียกว่าเครื่องยนต์นะคะ จากติดแบบเสียงอาจจะมีเสียงดังขึ้นมาหน่อย ถ้า Idle ทำงานนะคะ ระบบนี้คือเครื่องจะเงียบลง แต่ไม่ใช่ว่ารถเราเนี่ยคือเครื่องยนต์ดับสนิทนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อเราแบบว่าเหยียบคันเร่งนะคะ ระบบต่างๆของรถยนต์ก็กลับมาทำงานเป็นปกติ นั่นหมายความว่าเขาจะช่วยลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองของรถยนต์เรา ทำให้รถยนต์เราเนี่ยประหยัดยิ่งขึ้น ซึ่งทำงานควบคู่กันกับ Econ เลย ถ้า Econ ถ้าเรากดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปใบไม้ Econ Mode นะคะ ถ้าเรากดใช้งานนะคะ ก็จะมีรูปใบไม้สีเขียวๆขึ้นที่มาตรวัดนะคะ ยิ่งเพิ่มความประหยัดให้รถยนต์เราเลย ประหยัดน้ำมันนะคะ ลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง ไม่ใช้ก็กดปิดระบบนะคะ เกียร์สำหรับเกียร์ในรุ่น SCVT นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ แล้วก็มีเกียร์ P ค่ะ เกียร์ P เกียร์จอด เกียร์ R เกียร์ถอยหลังนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ที่เราแจ้งไปว่าถ้าเราใส่เกียร์ R เนาะ กล้องด้านหลังนะคะ ก็จะทำงานเดี๋ยวเราใส่เกียร์ให้ดู นะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ไม่สามารถปรับมุมมองได้นะคะ ก็เอาไว้ดูเนาะว่าเผื่อมีสัตว์เลี้ยงเรานะคะ หรือมีสิ่งของที่กีดขวางอยู่ด้านหลังนะคะ จะได้แบบเพิ่มความระมัดระวังให้ผู้ขับขี่ด้วย เกียร์ D นะคะได้ขับค่ะ S Sport นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ตำแหน่งเบรกมือ สามารถวางของได้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้อีก2ตำแหน่ง สำหรับรุ่น SCVT นะคะ ก็ให้ถุงลมมาถึง4ตำแหน่งด้วยกันเลยนะคะ ถุงลมมาถึง4ตำแหน่งเลย ก็คือจะอยู่ที่บริเวณเบาะด้วยนะคะ ทั้งเบาะผู้โดยสารด้านหน้า เบาะคนขับนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าอีก2ตำแหน่งค่ะ สำหรับเบาะในรุ่น S นะคะ รุ่น SCVT จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย ไม่ว่าเราจะออกรถสีอะไรนะคะ ภายในเป็นสีดำเบาะผ้าสีดำค่ะแล้วก็สำหรับรุ่น S นะคะ ก็ให้ไฟบริเวณด้านหน้าตรงนี้มาด้วยนะคะ เพียงกดนะคะ ไฟก็จะติดเป็นไฟสีส้มนะคะ มีไฟในห้องโดยสารมาให้ด้วย ก็เป็นไฟสีส้มเช่นเดียวกัน มีม่านบังแดดมาให้นะคะ แต่ถ้าในรุ่น S นะคะ จะไม่มีกระจกเนาะ แต่ถ้าคนขับก็จะมีกระจกให้ สำหรับรุ่น S รุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็เป็นวิธีการใช้งานอย่างง่ายเลย ก็คือมะนาวสรุปมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรง ราคาจับต้องได้ โปรโมชั่นก็ดี สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda สามารถสอบถาม ข้อมูลโปรโมชั่นนะคะ ของแถมเพิ่มเติมได้ทาง LINE แอดเลยนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะทิ้งลิงก์ของ LINE ไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมเนาะ แล้วก็อยากได้ City รุ่น S ขึ้นมาทันทีเลย ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ